โอเค ตอนนี้ก็สูงสุดโอเค โบนัสเกม ว่าที่ผ่านมาเนี่ยฟันยับเหมือนกันนะ โอเค หนึ่งดาบ มา เป็นลายที่แบบน่าเข้ามากๆนะเพื่อนๆนะ โอเคฮะ ดอกนี้สวยมา ไปต่ออีก เอ้ย โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel JOKERBOY นะเพื่อนๆนะ เรียกผมว่าเฮียบอยโรม่านั่นเองเนาะ เอาวันนี้ผมอยู่ในเกมโรม่าในทุน หนึ่งร้อย บาทนะเพื่อนๆนะ เทอร์โบ auto bet สิบห้า โอเค ถือว่า นี่คือแบบเทคนิคมาตรฐานที่ผมชอบใช้นะเพื่อนๆนะ ทุน หนึ่งร้อย บาท เทอร์โบ auto bet สิบห้า เนี่ย อ่ะ ช่วงเวลาที่เล่นวันนี้คือ เก้าโมงเช้านะเพื่อนนะ อ่า ใครที่เล่นเวลาเดียวกับผมแล้ว แตกหรือไม่แตก ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยก็แล้วกันเนาะ อ่า ช่วงนี้กำลังแบบ เก็บ research นะเพื่อนนะ ทำข้อมูลอยู่ว่า เอ้ย ช่วงเวลาไหนแบบคนเล่นแล้วแตกเยอะอะไรเงี้ย ก็จะ หลีกเลี่ยงนะ หลีกเลี่ยงเวลานั้นๆเนาะ โอเค ที่ผมบอกว่าหลีกเลี่ยงเพราะอะไรรู้ไหมเพื่อนๆ ผมคิดว่านะ ส่วนตัวนะ แบบว่าถ้าแบบช่วงเวลานั้นคนแตกเยอะ โอกาสที่เราจะแตกมันก็น้อยนะ อ่า ก็จะได้แบบ เอาไปคละๆกันอะไรอย่างเงี้ย จะได้แบบ มีหลายช่องช่วงเวลาให้เพื่อนๆเลือกกันแล้วกันเนาะ โอเค นี่ผมลงทุนนะ ผมบอกเลย โอเคฮะ สวยมาดอกนี้ เป็นหนึ่งแพทนั้นเพื่อนนะที่เกมโรม่าเนี่ยออกตัวแพงมาแบบนักรบมงกุฎอะไรอย่างเงี้ย สิงโตเนี่ยรู้สึกว่าจะเห็นน้อยลงแล้ว นะ เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนแล้วนะเพื่อนนะ ผมเพิ่งจะมาแบบจับสังเกตได้แบบ ไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองนะ มงกุฎสามแถวสี่แถวเนี่ยโอ้โหเห็นบ่อยมาก โอเคฮะ สวยมาแบบนี้ อื้อหือ แบบนี้ได้องุ่นหรือเปล่า โอ้โห คอมสามไม่เข้าคอมสี่นะเพื่อน โอเคฮะ ตอนนี้กำไรเรามานิดๆหน่อยๆแล้วนะ อ่ะ เทคนิคที่ผมจะมาบอก สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็แล้วกันเนาะ เป็นเคล็ดไม่ลับนะ เพราะว่าผมบอกอยู่ตลอดนะ อ่า รู้จักพอรู้จักเล่นแล้วก็รู้จักเลิกนะเพื่อน เป็นคอนเทนต์ของวันนี้เลย อ่า ตามหน้าปกคลิปเลยนะ อ่า ทุนเท่านี้เราพกมาเนี่ยได้กำไรแบบ สองสามร้อย อะไรเงี้ย ผมก็แนะนำให้เลิกแล้วเนาะ จริงๆไม่แนะนำให้เล่นต่อนะ ถ้าแบบกะจะมาเอากำไรจริงๆเนาะ ผมจะพูดแบบนี้ทุกคลิปนะเพื่อน โอเคฮะ ดอกนี้สวยขวาลงมาหรือเปล่าแถวแรก อื้อหือ ไม่มานะ โอเคฮะ โอเคไหลคอมสามมา ฮึบ โอ้โห เป็นลายยากซะด้วย โอเค free spin มาสักทีเหอะ ฮะ combo สี่ที่ bet สิบห้าบาทนะเพื่อนนะ มาดูกันว่า free spin รอบนี้เข้ามาสี่สิบห้าบาทเนี่ย จะออกไปเท่าไหร่ โอเค บวกเพิ่มมาห้าบาทแล้ว อึ๊บ เอา มาอีกห้าบาท ฮึบ ฮึบ โอ้โห บวกเพิ่มมาแค่สิบห้าบาทนะเพื่อนนะ ถือว่าเป็น free spin ที่เกลือเนาะ ไปฮะ ลองที่ bet สามสิบสวยดีครับ step นี้ยังคงใช้ได้ผลอยู่ตลอดตลอดนั้นเพื่อนนะ เพราะว่า ผมเคยบอกไปหลายๆคลิปเนาะว่าแบบลองเพิ่ม bet ดูสักช่วงเวลาหนึ่งอะไรเงี้ย กดสองกดแรกเท่านั้นแหละ แตกนั้นเพื่อน แตกทุกครั้งเลยนะที่แบบเราทำแบบนี้นะ อ่า อาจจะเอาไว้ใช้ก่อนที่เราจะเลิกก็ได้เนาะ เพิ่ม bet กดสองกด แล้วก็เลิกนะเพื่อนนะ ถ้ามันแตกก็แบบโชคดีของเราเนาะ โอเค combo สาม สิงโตมาหรือเปล่า โอ้โห มาอยู่แต่ว่ามาผิดนะ อ่า ใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยก็แล้วกัน โอ้โห ดอกนี้มาแล้วไง big win มา สามร้อยบาท โอ้ โล่แบบเต็มหน้านะเพื่อนนะ แบบนี้ถือว่า แจ่มเลยอ่ะ อ่า สำหรับ คนที่แบบเล่นเอากำไรผมแนะนำให้เลิกเนาะ ตอนนี้ได้มา สามสี่ร้อย เนี่ยกำไรเนี่ย คุ้มแล้วนะ ฮะ ไม่ฝืนดีกว่านะเพื่อนนะ ถ้าแบบ เล่นจริงๆเนาะ อ่า แต่ว่าผมขอไปต่อแล้วกัน ผมต้องสำรองทุนไว้ แจก เอฟ ซี ในกิจกรรมตอบคำถามของผมในอนาคตอันใกล้ๆนี้นะ โอเค อ่ะ ช่วงนี้เหมือนเกมโรม่ามันจะบั๊กๆหน่อยนะเพื่อนนะ มันเป็นหน่วงๆเนาะ อ่ะ ใครรู้สึกว่าเกมโรม่าหน่วงๆเนี่ย ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยก็แล้วกันนะ หรือว่ามีเกมอะไรแนะนำอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะมาเล่นเนาะ อ่ะ อยากเห็นผมเล่นเกมอะไร หรือเกมโรม่าทุนไหนเนี่ย สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะเพื่อนนะ ถ้าผมอ่านคอมเมนต์เจออะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะมา จัดทำคลิปวิดีโอให้ดูอย่างแน่นอนนะ โอเค ตอนนี้ก็ส่งโอเค โบนัสเกม จะได้ฟันหรือเปล่าวันนี้มาดูกันฮะ โอ้โห เปิดหัวมาดอกแรกเป็นโล่ซะงั้น อ่ะ หมดบุญแล้วหรือเปล่า สำหรับผมเนี่ย ว่าที่ผ่านมาเนี่ยฟันยับเหมือนกันนะ โอเค หนึ่งดาบ มาอีก สามร้อยบาทเบาๆนั้นเพื่อนนะ อ่ะ ขออีกหนึ่งดาบแล้วกัน ถือว่าคุ้มนะ โอเค ดาบมาอีก อึ๊บ โอ้โห หลบ โอเค เป็นโล่ซะงั้นว่ะ อ่า ถ้าครั้งสุดท้ายเป็นโล่นี้ก็บวกมาแค่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะเพื่อน ก็ไม่น่าเกลียดแล้วกัน ถือว่าได้ดาบมาอยู่ โอเค อืม โอเคฮะ ปิดท้ายไปด้วยโล่แบบเน้นๆนะ โอเค บวกมา ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ถือว่าคุ้มอยู่นะเพื่อนนะ ถึงจะแบบได้ดาบเดียวอะไรเงี้ย ทุกเบ็ดเลยนะ ผมบอกเลยว่าได้หนึ่งดาบนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วแหละ อ่ะ หนึ่งดาบเท่ากับ big win หนึ่งครั้งอ่ะ สามร้อย บาทเลยนะเพื่อน ถ้าแบบใน bet สามสิบอย่างงี้นะโอเคฮะ สวยอยู่ อื้อหือโอเคฮะ สวยมาแบบนี้ คอมสามมาแน่ๆนะเพื่อนๆ จังหวะนี้ มาดูกันว่าจะได้คอมสี่หรือเปล่า โอ้โห ไม่มานะ วันนี้เข้า free spin น้อยครั้งมากนะเพื่อนๆ เป็นเพราะเกมโรม่ามันหน่วงๆด้วยแหละผมว่า อ่า จริงๆถ้าแบบเข้ามาเล่นแล้วรู้สึกว่าเกมมันหน่วงอะไรเงี้ย ผมก็แนะนำให้เปลี่ยนเกมเล่นก่อนนะ อ่า เพราะว่าเกมโรม่าเนี่ย ถ้าหน่วงนี่คือโอกาสแตกนี่แทบจะติดลบเลยนะ โอเค สวยมา โล่หรือเปล่าตรงกลางเนี่ย โอ้โห ดูดิ ดูมันทำดิครับ โอ้โห โอ้โห ดูดยับเหมือนกันว่ะ เออ กลับมา อื้อหือ แข็งมากนะเพื่อนๆนะ จริงๆ ห้าร้อย บาทก็สามารถเลิกได้แล้วแหละ โอเค สวยๆมา ต่ออีกหรือเปล่า โอ้โห ทำไมอ่ะ ทำไมต้องเป็นแจกันนะตรงกลางอ่ะ อุ้ย สวยดีแบบนี้ อืม โอ้โห โคตรจักกักนะเพื่อนนะ เล่นโคตรยาก ผมบอกเลย นะ ใครอยากเห็นผมเล่นเกมโรม่าด้วยทุนเท่าไหร่ เทคนิคแบบไหน คอมเมนต์มาบอกก็แล้วกันนะ เดี๋ยวผมจัดทำให้ โอเคมา คอมสี่ คอมห้า เฮ้ย มาอีกหรือเปล่า โอ้โห นิดเดียวเกือบได้คอมโบหก โอเค เข้าไป หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะเพื่อนนะ มาดูกันว่า ห้ารอบเนี่ย จะดีหรือจะเกลือ โอ้โห หมดคำบรรยายจริงๆว่ะ อื้อหือ ตอนนี้บวกเพิ่มมาแล้ว สี่สิบ บาทนะเพื่อนๆนะ โอเค เจ็ดสิบแล้ว เอาขอ สามร้อย เลขกลมๆนะ เออ โอ้โห มาจริงว่ะ อ่ะถือว่าไม่เกลือมากนะเพื่อนๆนะ ห้าครั้งเราบวกเพิ่มมาอีก หนึ่งร้อยสิบ บาท ตอนนี้มาแล้ว เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะ โอ้ เดี๋ยวขอพักมือแป๊บหนึ่งนะเพื่อนนะ โอเคฮะ ลองที่เบ็ดหกสิบ อือ โอ้โห มาแล้วไงฮะ แตกพันมาแล้วนะเพื่อน เดี๋ยวผมขอกดต่ออีกสัก นาทีนะ ฮะ กำลังติดลมเลย คือแบบเดี๋ยวขอตั้งเป้าไว้สัก ห้าร้อย บาทก็แล้วกันวันนี้ ถ้าแบบตกจาก ห้าร้อย อะไรเงี้ย ก็ขออนุญาตเลิกนะ อ่า ขอเก็บกำไรไว้แบบกินหนมหนุบหนับนิดนึงก็แล้วกัน โอเค ไปต่อที่เบ็ด ร้อยห้าสิบ หรือเบ็ดนี้ดี ฮะ ไปลองที่ ร้อยห้าสิบ ก่อนแล้วกัน อึ๊บ ฮะ รูปเกมทรงๆนะเพื่อนนะ โอ้โห ดูดยับว่ะ เฮ้ย เกินไปหรือเปล่า โอเค คอมสี่ไปเลย อื้อหือ นิดเดียวว่ะ โอ้โห อะไรครับเนี่ย เป็นลายที่แบบน่าเข้ามากๆนะเพื่อนๆนะ โอเคฮะ ดอกนี้สวยมา ไปต่ออีก เอ้ย นิดเดียว มาแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาท หนึ่งพันห้าร้อย นะเพื่อนๆนะ อันนี้ผมขอกดต่อ ปัดเศษขึ้นไปถึง สองพัน เลยก็แล้วกัน อึ๊บ โอเค สวยครับแบบนี้ เฮ้อ มาอีก อื้อหือ เอา ใกล้แล้วแหละเพื่อนๆ ใกล้ถึงเป้าแล้วนะ อือ โอ้โห สวยดีครับแบบนี้เลิกนะครับ ผมบอกเลย ได้โล่ห้าแถวแบบนี้ อ่า สำหรับวันนี้ใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ